โอเค part สุดท้ายแล้วนะครับ คือ part ข่าวสารนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอนะครับเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และ Generative เอ ไอ นะครับใน YouTube นะครับ กดลิงก์ดูได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวข้อสอบข่าวสารนี้ไม่ได้เอาข้อสอบปีเก่ามานะ เพราะว่าข้อสอบมันต้องอัปเดตทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามข่าวสารทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ภายในปีนี้ด้วยนะครับผม ก็ข้อแรกนะครับมาจากม็อกนะครับ เหตุการณ์ลอกลอกยิงลอบยิง <laughs> ลอบยิงโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเขาก็เป็นประธานาธิบดีในปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ก็จะบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างกล่าวได้ถูกต้องนะครับ ยกเว้นตรงนี้นะครับ ปืนไรเฟิลแบบ เอ อาร์ สิบห้า อันนี้นะครับ เป็นปืนไรเฟิลที่อ่ามือปืนใช้นะครับ ไม่ได้หน่วยต่อต้านสไนเปอร์ใช้นะครับ ข้อนี้นะครับ ก็เลยตอบข้อจอจานนะครับ ส่วนข้ออื่นถูกต้องแล้วนะครับ ข้อที่สองครับหน่วยข้อใดกล่าวถึง generative เอ ไอ ได้ครอบคลุมมากที่สุดคำว่าครอบคลุมมากที่สุดนะครับ generative สร้างข้อความใหม่ขึ้นมา จริงๆแล้วมันไม่ได้สร้างเพียงแค่ข้อความมันสร้างพวกโค้ดโค้ดแบบเขียนโค้ดภาษา C ภาษา Python ได้อาจสร้างรูปภาพก็ได้มันวาดรูปให้ได้นะครับ มันวาดรูปภาพได้ด้วยนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะมีเฉพาะข้อความอย่างเดียวนะครับ ข้อนี้เลยไม่ค่อยครอบคลุม Generative เอ ไอ เป็นการทำงานของ ChatGPT ChatGPT เนี่ยมันเป็นอันนึง มันเป็นส่วนหนึ่งของ Generative เอ ไอ แต่ว่ามันจะมีอันอื่น เช่น DALL-E Claude ประมาณนี้นะครับ ก็มันมีหลายหลายค่ายเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีแค่ ChatGPT อย่างเดียวก็ไม่ค่อยครอบคลุม Generative เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของ Deep Learning กับก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของ Deep Learning ก็ใช่ แต่ว่ามันก็คือกว้างเกินไปนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของ Deep Learning อีกอันหนึ่งก็คือ Neural Network นะครับ Neural Network ก็คือโครงข่ายประสาทเทียมนะครับ ก็คือเหมือนแบบว่าเรา เอาง่ายๆเนาะเดี๋ยวอธิบายนิดนึง อันนี้อันนี้คือเมื่อวานเล่าเรื่องเล่าเรื่องดีกว่า เมื่อวานนะครับ ไปอันนี้มาคือพอดีว่าพอดีว่าลืมแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่นะครับผม <laughs> จะมาแนะนำตัวในคลิปนี้นะครับจะจะเรียนจบแล้วนะครับเพิ่งมาแนะนำตัวนะครับ ก็ชื่อเฟิร์สนะครับผมเป็นเจ้าของเพจ First Learning นะครับ ก็ก็สอนก็ทำคลิปสอนไว้หลายวิชาอยู่นะครับ สามารถไปดูได้นะครับ ในนี้เลยนะครับขายอีก <laughs> มึงมาขายตอนจะจะจบคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ก็อันนี้นะครับผมก็มี Facebook First Learning แล้วก็ YouTube First Learning ก็สามารถไปดูได้นะครับผมแหมเพิ่งมาแนะนำตัวตอนเรียนจะจบแล้วนะครับผมใครก็ทำกันเนี่ยพอดีว่าตอนสอนตอนแรกนะครับลืมแนะนำตัวนะครับ ก็แนะนำตัวตอนนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะ ก็พอดีว่ากำลังเรียนจะจบแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้มีงานทำเลย <laughs> นะครับผมก็ เรียนจะเรียนจบแล้วอยู่ปีสี่นะครับ ซึ่งปีสี่นี่นะครับ ถามว่าอยู่อยู่ที่ไหนอ๋อเดี๋ยวมีคนถามว่าอยู่ที่ไหนก็ อยู่ที่วิศวะไฟฟ้าจุฬานะ ซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันสอบสุดท้ายนะครับ เมื่อวานนะครับ คือปีสี่อ่ะ คือถ้าเป็นถ้าเป็นปีสี่อ่ะ ถ้าเราเรียนตอนปีสี่อ่ะ มันจะมีโปรเจกต์จบนะครับ แล้วโปรเจกต์จบอ่ะ ที่พี่ทำอ่ะ ที่พี่ทำก็คือว่า สมมติว่าเรามีคนอ่ะ เรามีคน เรามีคนปุ๊บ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 แล้วก็ติดอุปกรณ์ปุ๊บปุ๊บติดอุปกรณ์ปุ๊บ ให้เราอ่ะ ใช้โมเดลเครือข่ายประสาทเทียมอ่ะหรือ neural network อ่ะทำนายปุ๊บมันก็จะมีข้อมูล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 ปุ๊บ ข้อมูลข้อมูลข้อมูลเครือข่ายประสาทเทียมอ่ะมันเป็นการแบบว่า ทำแบบว่าสมองอ่ะคล้ายๆจำลองสมองของมนุษย์อ่ะก็จะมีโครงข่ายเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อมไปหลายๆอันนะครับหลายๆอันปุ๊บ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 เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการอย่างผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ เรามองว่า เออ ผลลัพธ์ก็คือมันเอาไว้ติดตรงเข็มขัดของเราใช่ป่ะ มันเอาไว้ตรวจว่าเออข้อมูลนะครับ มันก็จะรวมจากการเคลื่อนไหวของร่างกายของมนุษย์ของเรานะครับ ให้ให้ระบบอ่ะ มันทำนายว่าเป็น คือเราให้ เอ ไอ อ่ะทำนายเราอ่ะ ว่าเรากำลังยืนนิ่งๆอยู่ไหม หรือเรากำลังเดินเคลื่อนไหวอยู่ หรือเรากำลัง ล้มลงพื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ก็เป็น Deep Learning นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Deep Learning นะครับ นอกจาก Generative เอ ไอ นะครับ ก็จะมี Neural Network หรือโครงข่ายประสาทเทียมนะครับ ข้อที่ควบคุมมากที่สุดคือข้ององูครับ คือ Generative เอ ไอ เนี่ยนะครับ เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างเนื้อหาใหม่ขึ้นมา เนื้อหาไม่ว่าจะเป็นข้อความนะครับ ข้อความรูปภาพหรือโค้ดนั่นเองนะครับ หรือกราฟต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ส่วนปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันนี้โอ้มีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ Generative เอ ไอ อย่างเดียวนั่นเองนะครับ ข้อใดไม่ได้ประเภทของเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิตินะถ้าอันนี้ก็คือมาจาก mock exam เหมือนกันตอบนะครับ Blender Jetting นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ชื่อ Blender Jetting นะครับ มันชื่อว่า มันชื่อว่า Binder Binder Jetting เป็นประเภทหนึ่งของการพิมพ์สามมิติ ส่วนคำว่า Blender อ่ะ มันคือซอฟต์แวร์ มันคือซอฟต์แวร์ มันคือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งอ่ะ ที่ใช้ในการออกแบบชิ้นส่วนสามมิตินั่นเองครับผม โปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะมันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ออกแบบชิ้นส่วนสามมิติเอ้ย ไม่ใช่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ อ่ะ มันคืออันนี้มันคืออันนี้ มันคือมันคืออันนี้อืม มันคือโปรแกรมนี้นะครับ นั่นแหละ เออนั่นแหละมันคือโปรแกรมเนี้ย ต้องพิมพ์ว่า Blender สาม ดี มั้ง อ่า โอเค รูปภาพ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้มันสามารถแบบว่าวาดรูปได้วาดการ์ตูนได้ทำแอนิเมชันได้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับผมถ้าใครเคยใช้ก็ นั่นแหละก็คือแอปนี้แหละ นอกจากเอาไว้ออกแบบสามมิติแล้วสามารถทำการ์ตูนทำแอนิเมชันได้นะครับ โอเค ปลาหมอคางดำนะครับผมคือจริงๆแล้วอ่ะข้อความตรงนี้มันอธิบายปลาหมอคางดำแต่ว่าไม่ใช่ใจความสำคัญใจความสำคัญมีอยู่แค่นี้ครับประเทศไทยนำเข้าปลาหมอคางดำจากประเทศใดเป็นครั้งแรกนะครับ ประเทศไทยนำเข้าปลาหมอคางดำจากประเทศใดเป็นครั้งแรก ย้ำว่าครั้งแรกนะครับ ถ้าตามประวัติศาสตร์นะครับปลาหมอคางดำนะครับ มาจากประเทศกานานะครับมาจากประเทศกานาเป็นประเทศแรกนะครับ นั่นเองนะครับ ข้อห้า รางวัลโนเบลนะครับ ที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นขั้นพื้นฐาน เกิดการเรียนรู้สมองกลด้วยเครือข่ายประสาทเทียมเป็นรางวัลโนเบลสาขา อาจคนอาจจะคิดนะครับว่าจะเป็นวิทยาการคอมหรือปัญญาประดิษฐ์นะครับซึ่งไม่ใช่นะครับ คำตอบก็คือรางวัลโนเบลเป็นสาขาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งถ้าเรา search นะครับรางวัลโนเบลจริงๆรางวัลโนเบลมันมีแค่หกสาขานะครับรางวัลโนเบลนะครับรางวัลโนเบล รางวัล รางวัลโนเบลนะ อ่ะ ก็รางวัลโนเบลสร้างก่อตั้งโดยอัลเฟรดโนเบลเนาะเขาแบบว่า สร้างระเบิดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกผิดก็เลยแบบว่า สร้างเป็นแบบว่า รางวัลกับคนที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ ก็รางวัลนี่ก็จะมีสาขาการแพทย์ฟิสิกส์ เคมีวรรณกรรมสันติภาพนะครับ แล้วก็เศรษฐศาสตร์นะครับ หกรางวัลนะครับหกสาขานะครับแปลว่ามันก็จะ สาขาคณิตกับสาขาคอมนะครับไม่ได้มีอยู่ใน อยู่ในขอบเขตของรางวัลโนเบลนั่นเองข้อนี้เลยตอบเป็น รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ลันตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ก่อตั้งโดยสร้างขึ้นโดยนายอาร์มนะครับ และก็ทีมงานของพวกเขานะครับ ก็ ก็มีคนทำหลายคนนะครับ เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แรงอันดับหนึ่งของประเทศไทย และอันดับหนึ่งของอาเซียนด้วยนะครับนายอาร์มก็เป็นคนสร้าง อันนี้ก็ถูก ประมวลผลแปดล้านล้านครั้งถูก ข้อนี้ผิดนะครับ มันอยู่ในอันดับที่เจ็ดสิบของโลกนะครับ อืม มันอยู่ในอันดับที่ประมาณเจ็ดสิบของโลกนะครับ อ่ะ ต่อจากเหตุการณ์รถไฟ ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานะครับ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ ทำให้นักเรียน และครูเสียชีวิตกว่า ยี่สิบ คน เกิดจากอะไรครับ คือรถมันเป็นรถสภาพเก่านะครับ แล้วบริเวณที่ไหม้นะครับ เกิดจากการรั่วของถังแก๊สนะครับ ตอบข้อหนึ่งครับ อันอื่นไม่ถูกนะครับ ข่าวนักบินอวกาศสองคนของนาซา ติดอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส แปด เดือน ใช้ตอนแรกใช้ Starliner แต่ว่าเกิดปัญหาเรื่องความปลอดภัยถูกต้อง เปลี่ยนเป็น Crew Dragon ถูกต้องนะครับ จากเดิมอ่ะนักบินอวกาศทำภารกิจ แปด วันทำให้ต้องอยู่ถึง แปด เดือนนะครับ ซึ่ง การรั่วไหลของฮีเลียมอ่ะก็คือถูกต้องก็คือเกิดก็คือยาน Starliner ที่ไม่สามารถ พานักบินอวกาศ กลับบ้านได้นะครับผมก็คือเกิดปัญหาการแบบว่ารั่วไหลของ ก๊าซฮีเลียมนะครับ แล้วก็ปัญหาต่างๆทำให้แบบว่า ไอ้เรื่องของเทคโนโลยีด้านอวกาศมันต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เอาความปลอดภัยของชีวิตของนักบินมากกว่านะครับ มากกว่าจะให้นักบินเสี่ยงนะครับ ก็เลย ต้องทำให้การกลับ บนโลกนะครับ การกลับโลกของนักบินอวกาศล่าช้าไปนะครับผม ส่งผลทำให้ ยาน Starliner นะครับผมต้องกลับบินกลับ กลับไปบนพื้นโลกด้วยยานเปล่าๆเลยไม่มีผู้โดยสารกลับ มายังโลกนะครับ ส่วน ส่วนนักบินอวกาศก็ยังติดอยู่ที่สถานีอวกาศจนถึงปีหน้านั่นเองนะครับ โดยที่เมื่อยานเปล่าๆนะครับ กลับมาที่โลกแล้วนะครับ ยานเปล่าๆก็สามารถกลับ กลับมายังโลกได้นะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ ก็คือข้อจอจานนี่ผิดนะครับ ก็คือจากข่าวบอกมาว่า ยานนะครับ ยานเปล่ายานเปล่าๆอ่ะ กลับมายังกลับมายังโลกได้นั่นเองครับผม ข้อนี้ก็เลยตอบข้อจอจานนั่นเองครับ ก็สำหรับการติว TPAT สาม ในวันนี้ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวก่อนที่จะออกนะครับผม ก็เดี๋ยวมีฟอร์มเช็คชื่อและก็ประเมินการสอนด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทำก่อนจะ กลับไปนะครับผม ขอบคุณครับ